ก็วิ่งจากโน่นเลยฮะจากรังสิตนะฮะ มาเข้ารางเดียวกันนั่นแหละครับเข้าตรงดอนเมืองเนี่ยเราลากมาถึงปทุมวันเห็นไหมเป็นด้วนอยู่หน้าสนามกีฬาน่ะ ตรงนั้นแหละครับ ออกสนามกีฬาท่านเลี้ยวตรงแต่ก่อนไปเจริญผลเนี่ยนะฮะเลี้ยวไปเข้าคลองแสนแสบ elevated ยกระดับไปกลางคลองแสนแสบ ข้ามสวนกันไปวิ่งคลองมหานาค ไปถึงผ่านฟ้าแล้วก็เลาะตามกำแพงเมืองโบราณนั่นครับไปถึงปากคลองโอ่งอ่าง เห็นไหมฮะข้ามสะพานพระปกเกล้าเขาทำสะพานรอไว้แล้วครับ ตรงนั้นแหละครับรอข้ามเลยครับ ข้ามฟากไปฟากโน้น แล้วก็ไปเข้าสะพานเป็นวิ่งบนกลางพระปกเกล้าวิ่งบนกลางสุขสวัสดิ์ไปโน่นเลยครับป้อมพระจุล ก็จะได้เป็นการว่าจากรังสิตไปป้อมพระจุลนี่รังกบวกลงมาแล้วก็สายใหม่ที่ทำก็คือจากพุทธมณฑล นครชัยศรียังได้นะครับแต่พุทธมณฑลก่อน <coughs> ลากเข้ามาเลยครับเข้ามาแล้วก็มุดลอดใต้ถุนกรุงเทพ แล้วก็ไปโผล่แถวลาดพร้าวไปเนี่ยนะฮะไปมินบุรีไปลาดกระบัง พูดให้ฟังง่ายๆว่าเป็นตัว X สี่สายแล้วนะฮะเป็นกากบาทอีกสี่ก็เท่าเป็น8แฉกสายเดียวก็เต็ม8แฉกและสายที่เขาทำไว้เนี่ยก็คือพญาไทสุวรรณภูมิเป็น9แฉก อย่างเนี้ย เวลาเขียนให้ดูง่ายๆวันหลังผมเขียนให้ดูวันนี้ไม่ต้องรายละเอียดนักหรอกครับแต่บอกให้ฟังว่างานเนี้ย มันจะต้องสะดวกของประชาชนก็คือวงแหวนรอบใน40 กิโลครับถนนรัชดาภิเษก ตรงไหนรัชดาภิเษกก็เอาตั้งแต่คลองเตยก็ได้ครับ วิ่งเข้ามาเนี่ยคลองเตยมาถึงก็มาถึงอโศกมนตรีเข้าไปนั่นแหละครับไปอสมทวิ่งยาวไปโค้งไปเลยจนทั้งถึงรัชโยธินเห็นไหมข้ามวิภาวดีออกไปแล้วก็ยาวไปก็ไปข้ามสะพานพระราม 7ไปข้ามไปถึงโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าที่ยันทีนะข้ามตรงนั้นนะพระนครเหนือแล้วก็วิ่งจรัญสนิทวงศ์ตลอดเลยครับจนกระทั่งไปถึงโน่นเลยไปถึงมหาสวรรค์มหาสวรรค์ก็ข้ามสะพานเทพ ทางเทพก็ข้ามไปก็วิ่งไปสะพานวิ่งไปตามถนนพระราม 3ก็ไปออกคลองเตยนี่แหละครับอันนี้รูปร่างเหมือนมะม่วงอกร่องไงตรงนี้นะฮะ40 กิโลมีรถใต้ดิน อยู่ใต้ดินเวลา6 ปีฮะ รถใต้ดินวิ่งสวนกันเนี่ยนี่เป็นเขาเรียกว่าลูปใหม่ถ้าใครอยู่เมืองนอกจะรู้ว่าลูปแล้วก็มันวิ่งวน40 กิโลแล้วออกไปข้างนอก100 กิโลครับลูปนอกเป็น elevated คือยกระดับ ยกระดับตรงไหนนะฮะยกตัวอย่างให้ฟังกันแต่เอาตรงบางหว่านะ บางหว่ามีถนนใหม่ครับ ถนนเนี่ยเวลาจะเอ่ยชื่อต้องนึกไม่ออกเลย ถนนสร้างใหม่นะฮะ กรมโยธาเขาสร้าง นั้นยกระดับไปเนี่ยนะ จะยาวไปเลยถึงสะพานพระราม 5นะพระราม 5พอข้ามไปปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะไปถึง ไปตรงถนนที่ไปจากแครายเนี่ยนะฮะ ตันโทษลงไปถนนที่ตัดตรงท่าน้ำนนท์ขึ้นมาเนี่ยนะจะเป็นสี่แยกกันนะฮะ เลยไปหน่อยก็จะเจอถนนติวานนท์ เห็นไหมแต่ไปถึงแครายปั๊บไปถึงรันโทษไปถึงถนนงามวงวาน เลี้ยวขวาก็ยกระดับกลางวางวนวาน เขาทำเตรียมไว้เลยนะตามการเกษตรเนี่ยนะฮะยกระดับไปเลยความจริงก็จะทำทางยกระดับนะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นขนส่งมวลชน ก็จะมีประโยชน์มากกว่า เสาแต่ต่อเดียวก็เนี่ยแหละครับ ยาวไปเลยเนี่ยแล้วก็ไปออกศรีนครินทร์ศรีนครินทร์ก็ออกไปที่ วิ่งไปถึง ก่อนไอ้อะไรก่อนจะไปปู่เจ้าสมิงพรายฮะเทพารักษ์ศรีนครินทร์เทพารักษ์เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาไปปู่เจ้าสมิงพราย จะข้ามจะมุดก็สุดแท้แต่ก็ไปออกสุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ก็เลี้ยวออกมาบางปะกอกแล้วก็มาบางหว่า ถ้าเขียนแผนที่ก็จะเห็นว่า วงนอก100 กิโลวงใน40 กิโล ทั้งหมดที่พูดกันคร่าวๆครับนี่คือระบบขนส่งมวลชนครับยังมีความคิดอ่านซึ่งเรากำลังตรวจสอบดูด้วยนะ อันนี้เป็นความคิดของนายตำรวจเก่าท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะ นายตำรวจท่านนี้ท่านโอ้โหทุ่มเททั้งชีวิตเลยครับดูเรื่องนี้ ท่านส่งเอกสารให้ผมผมก็ดูแล้วท่านบอกไอ้ทางรถไฟที่มาเนี่ย เรากำลังจะดูเลยนะว่าตรงไหนถ้าทำได้เร็วกว่านอกจากที่ว่าเนี่ยนะ เอาคนเข้ามาโดยต่างๆเนี่ยเป็นระบบที่ขนส่งมวลชนโดยใช้รางรถไฟที่มีอยู่เนี่ยจะแก้ยังไงท่านอธิบายส่งเอกสารให้ผมหมด ก็จะเอามาผสมด้วย แต่ด้วยหลักการอย่างนี้เนี่ย เราจะโอเคเรื่องการเงินจะพูดคราวหน้ากระทรวงการคลังก็ขอคุยก่อนนะซึ่งเขาบอกว่าหลักการใช้ได้แต่อย่าเพิ่งออกรายละเอียด ตอนนี้ถัดไปก็ เขาส่งสัญญาณประหมดไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะตอนนี้จะบอกให้ฟังว่าเรื่องที่สองผมก็คุยเรื่องต่างจังหวัด คุยกรุงเทพอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต่างจังหวัดผมคุยเรื่องรถไฟ รถไฟต่างจังหวัดมีมา100 กว่าปีนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ทราบนะครับว่ารถไฟเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5อะไรคือเวลาท่านเสด็จยุโรปนะฮะ คือหลักการของพระองค์ท่านก็คือว่าเราต้องยอมรับความเจริญของโลกเอามาพัฒนาบ้านเรา เอาดาบไปสู้กับปืนไม่ได้ เพราะงั้นพระองค์ท่านก็ทรงรับความเจริญจากยุโรป เสร็จเรียบร้อยแล้วยุโรป เขามีตู้เย็นกัน3 ปีเราก็มีตู้เย็นเขามีรถราง3 ปีเรามีรถรางมีโรงไฟฟ้าเรามีโรงไฟฟ้า ตามหลังยุโรป3 ปีเท่านั้นแหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะ มีสิ่งต่างๆอย่างรถไฟ เชื่อไหมครับรถไฟที่ทำครั้งแรก72 กิโลเนี่ย สายพระเนตรของพระองค์ท่านคือทำเขาเรียกว่า standard gauge gauge คือระยะทางนี้เนี่ยนะ meter gauge คือกว้าง1 เมตร standard gauge คือ 1.435 กว้างขึ้นก็แปลว่าปลอดภัยขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้น65% ในโลกนี้65% นะครับ ใช้ standard 35% หรือว่าเล็กลงไปกันนั้นก็ใช้แบบ meter gauge เราสร้าง standard มาตรฐาน เชื่อไหมครับ100 กว่าปีก่อนนะ มหาอำนาจทางถูกเป็นเจ้าของประเทศทางใต้บอกจะต่อรถไฟจากกัวลาลัมเปอร์มากรุงเทพ ของเขาเป็น meter gauge เมตรเดียว อยากให้เรา1 เมตรมหาอำนาจทางนี้ทางฝรั่งเศสบอกจะต่อรถไฟจากพนมเปญเข้ามากรุงเทพ ทางซ้ายทางขวาได้ทางติดฝรั่งเศส พระเจ้าอยู่หัวของเราต้องทรงเปลี่ยน ต้องเอารถไฟมา standard ของโลกแล้วนะกลับมาเป็นแคบ เอากลับมาแคบ แล้วทำไง เราก็เลย1 เมตรมาตลอดเลย เขาพูดกันนะเขาพูดกันในโลกเนี่ยว่า ไอ้รถไฟ1 เมตรเนี่ยเป็นรถไฟเมืองขึ้น รถไฟที่ไม่ใช่เมืองขึ้นก็ต้อง standard 65% ใช้ ยกเว้นประเทศอินเดียซึ่งเป็นเมตร50สังเกตก็เมืองขึ้นนะแต่เขาใช้รถไฟมากเขาใช้เมตร50เอาละครับผมไม่ได้อันเชี่ยวชาญเรื่องรถไฟขนาดนั้นแต่ผมบอกได้ว่า100 ปี เชื่อไหมครับรถไฟเนี่ยวิ่ง แต่ก่อนรางเนี่ยปรับเป็นปอนด์นะ50 ปอนด์ ต่อมา70 ปอนด์แต่นี่100 ปอนด์ แปลว่าแข็งแรงขึ้น รางแต่ก่อนเป็นไม้เดี๋ยวนี้เป็นรางคอนกรีตหมอนคอนกรีตที่จะทำ โอ้โห ต้องการมาหมอนคอนกรีตจะไปเรียกไม้เรียกหมอนคอนกรีตจะแข็งแรงจะอยู่ได้แล้ววิ่งเรื่องเนี่ย ต้องการ7 ล้านท่อน คิดแบบไทยอะ ประมูลแบบไทย เอาราคาต่ำสุด เสนอ7 ล้านท่อนราคาต่ำสุดได้ไปแล้ว ทำไปได้แค่ลพบุรีอยุธยาหมดปัญญาเจ๊งเลย ตอนนั้นนะฮะถ้าเกิดคิดแบบคนต่างชาติเขาคิด ก็คือว่าให้มันมีสัก7 บริษัทคนละล้าน7 บริษัทคนละล้านท่อน อย่างนี้ไม่มีปัญหา ทำมาจาก7 ทิศอย่างนี้จะใช้ได้ไปหมดแล้วราคาแพงนิดนึงแต่ว่าได้เสร็จหมด คิดแบบไทยนั่นแหละครับเจ๊งเลยครับตกลงโดยแค่ลพบุรี เพราะงั้นหมอนคอนกรีต ก็จะทำให้รถไฟวิ่งได้นุ่มนวลขึ้น ไม้มันผุหมดนะฮะ ที่พูดกันอย่างนี้ก็คือว่าไอ้คันรถไฟเนี่ยนะถ้าท่านดูรถไฟนะเนี่ยก็อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นดินข้างล่างเนี่ยกว้าง10ข้างบนเนี่ยกว้าง5รางวิ่ง1ราง รถไฟไทยใช้วิธีลอหลีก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 วิ่งแล้วแต่ลอหลีก อย่างนี้นะ รถไฟลอหลีกเนี่ย <laughs> ต้องเป็นยังไง ก็ต้องกำหนดเวลาเขามีกันนั่นแหละครับจับตาถ้าเรารถไฟเราวิ่งสวนกันได้โดยไม่ต้องรอหลีกจะเป็นยังไงจะดีขึ้นกว่าไหม ผมคิดถึงเรื่องนี้ก็คือว่า นี่เขาเรียก embankment นะฮะคันดินใต้รางข้างบน5ข้างล่าง10แต่ถ้าเราต่อข้างบนอีก5ข้างล่างก็ไปอีกแค่5นะไปอีก5แล้วก็นี้ก็เป็นเติมเป็นข้าวหลามตัด เราก็จะสามารถมี embankment คือที่จะวาง <coughs> ถ้าเราวางรางใหม่ นะฮะ รถไฟเรามี 3,700 เมตร 3,700 กิโลเมตรครับ นะฮะแต่ผมไม่ต้องเอาแผนที่นะฮะท่านอยู่กรุงเทพนะฮะ ยาวขึ้นไปข้างบน ตรงไปเลยนะฮะ750 กิโลเมตรก็ไปเชียงใหม่ ขึ้นไปแค่อยุธยาเลยไปบ้านภาชีเลี้ยวขวา ก็ไปสระบุรีไปโคราชถึงโคราชก็ตรงขึ้นไป สุดท้ายถึงหนองคายนะฮะตรงนี้ก็600กว่า620 กิโลเมตร ถ้าเผื่อโคราชออกไปทางชุมทางสวนกีฬายาวออกไปก็ไปอุบลก็600กว่ากิโลเนี่ยแหละครับเห็นไหมออกไปสองแง่งไปแยกที่โคราช นี่ทางเหนือกับอีสานนะฮะพอลงไปข้างล่างก็ลงไปก่อนไปถึง ไปนครปฐมลงไปราชบุรีไปเพชรบุรีเสร็จแล้วก็ยาวลงไปสมัยก่อนก็จะมีแยกตรงหนองประดุกนะฮะไปเมืองกาญเดี๋ยวนี้เก็บไว้เป็นสายประวัติศาสตร์ รถไฟเคยไปถึงสุพรรณนะฮะ แต่สู้ถนนของสุพรรณไม่ไหว รถไฟถอนเลยครับต้องเลิกเลย นะฮะเสร็จแล้วก็พอลงไปข้างล่าง <coughs> รถไฟยาวลงไปก็จะไปถึง